สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ไหมในอังกฤษ จะมา โชว์วิธีการเก็บหอยเนาะทุกคน วิธีการเก็บหอยนะคะ เก็บหอยแมลงภู่ยังไง ให้แบบว่าให้สดเนาะทุกคนนะคะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากเพิ่งมาถึงบ้านเนาะ จาก ไปทริป Eco Trip เนาะ Green Accommodation นะคะ ไปทริปแบบ ถูกๆเนาะถูกๆ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเนาะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะค่อยๆทยอยลงคลิปเนาะทุกคน ถ้าคุณแม่แบบว่าจะพยายามหาเวลาลงคลิปเนาะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาทำคลิปสั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยตั้งใจที่จะ คือจริงๆหอยเนี่ยมันก็สดนะทุกคนนะคะ คือซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ยคือเขาเพิ่ง ขึ้นจากเรือมาเมื่อเช้าเนาะประมาณ7 โมงนะคะ แล้วคุณแม่ก็ซื้อมาประมาณ ไปซื้อประมาณร้านเขาเปิด 10 โมงอ่ะ 10 โมงครึ่งเนาะทุกคนนะคะ แล้วก็เดินมาทางมาทั้งวันนะคะ แล้วก็เพิ่งมาถึงวันนี้คือ ก็แบบเหนื่อยเนาะทุกคนเหนื่อยแต่ว่าก็แฮปปี้เนาะมีความสุขนะคะ ซื้อหอยแมงภู่มา 2 กิโลเนาะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเก็บหอยยังไงนะคะ ให้มันสดนะคะ ก็เลยหาวิธีการดูใน YouTube เนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะเนาะก็เลย มาทำคลิปเนาะทุกคนมาทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราจะเก็บยังไงเนาะทุกคน คุณแม่ก็มีกระบุงเนี่ยดูหอยตัวใหญ่ๆเลยนะคะ หอยแมงภู่เนาะทุกคน คุณแม่ก็หน้าแบบหน้าสดมาเลยจ้ากำลังจะเข้านอนเนาะทุกคน คือเหตุผลที่คุณแม่จริงๆแล้วเนี่ยอยากที่จะ นึ่งแบบสดๆเลยเนาะ ในวันที่เราได้มาวันนี้เลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเหนื่อยมากแล้ว สามีก็ไม่ชอบแบบว่าให้เราแบบว่าทำกับข้าวแบบว่า เขาไม่ชอบอาหารทะเลอะเนาะทุกคนเขาไม่ชอบอาหารทะเลเขาไม่ชอบอาหารพวกปลาอะไรเงี้ยไม่ชอบกลิ่นอะเนาะทุกคนคุณแม่ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้ละกันแล้วก็ประจวบกับว่าคือมันดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือมาถึงเย็นแล้วล่ะค่ะแล้วก็มาทำกับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทานข้าวอาบน้ำมันก็ดึกแล้วค่ะ ก็เลยว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ โดยคุณแม่จะ ใส่เขาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าเนาะ เนี่ยดูทุกคน หอย เนี่ยหอยแมลงภู่อย่างนี้เลยจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้า เนี่ย อันนี้คุณแม่ล้างทำความสะอาดแล้วนะทุกคน เนี่ย2 กิโลนะคะ2 กิโลกิโลละ5 ปอนด์เนาะ2 กิโลก็10 ปอนด์เนาะทุกคน โดยคุณแม่จะใช้ผ้าชุบน้ำวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยหน่อยนะคะ ทุกคนขออภัยเนาะค่ะกำลังจะเข้านอนเนาะค่ะ คุณแม่ก็จะใส่กระบุงนี้นะทุกคน ใส่ผ้าชุบน้ำ ชุบน้ำเนาะ ผ้าชุบน้ำ คือคุณแม่ก็จะชุบน้ำแบบไม่ได้หมาดมากเนาะ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ kitchen roll เนาะทุกคน kitchen roll ก็จะ kitchen roll ชุบน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หอยลงไปเลยจ้า ดูนะคะ ตัวอย่างใหญ่เลย เราก็ใช้ kitchen roll จ้ะ ปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูก่อน ทุกคน ดูนะคะ หอยจ้าตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ ปิดเขาไว้อย่างนี้ ปิดเขาไว้ปิดเขาไว้ ใช้ผ้าชุบน้ำ ใช้ผ้าชุบน้ำ ไม่ต้องปิด มาก เปิดหัวเปิดท้ายอย่างนี้เนาะนิดนึงเนาะทุกคน ให้เขาแบบ เนี่ยหายใจได้แบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะทุกคน เปิดหัวเปิด เปิดหัวเปิดท้ายไว้อย่างนี้เนาะทุกคนนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าให้หอยมันหายใจได้เนาะทุกคนให้หอยมันหายใจได้ ทุกคนอันนี้คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่เนี่ยก็ดูมาจากใน YouTube อีกทีนะทุกคนดูคลิปดูวิธีการมาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาทำตามครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะมาลวกเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันสดเนี่ยคุณแม่ก็จะเอาคลิปเนี้ยที่คุณแม่ทำในวันนี้อัปโหลดเนาะถ้าเกิดว่ามันโอเคนะทุกคนแต่ถ้ามันไม่โอเคคุณแม่ก็ไม่ลงคลิปเนาะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะคุณแม่จะเอาเข้าในช่องเอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาเนาะทุกคนนะคะเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยจะเก็บหอยได้นานประมาณ 2-4 วันเนาะทุกคน 2-4 วันแต่คุณแม่ไม่เก็บนานขนาดนั้นนะคะแค่พรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะนึ่งเลยเนาะนึ่งเลยแล้วก็ถ้าทานไม่หมดเนี่ยก็จะแกะใส่ถุงเนาะนะคะแช่ตู้เย็นหรือฟรีซอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน